ผมได้รับการติดต่อทาบทามจากท่านรองนายกนะครับท่าน พีระพันธุ์นะครับท่านพีระพันธุ์ ท่านรองนายกและรัฐมนตรีพลังงานนะครับติดต่อทาบทามมาขอให้ผมเป็นประธาน สอบสวน เกี่ยวกับการไม่ชอบมาพากลของการ จัดซื้อจัดจ้าง นะครับ ของ หน่วยงานในสังกัดดูแลของท่านนะครับ มันสืบเนื่องมาจาก ในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาจะจ้าง บริษัทมาขน ถ่านหินนะฮะ เงินงบประมาณ 7,000 กว่าล้าน 7,250 ล้านฮะ แล้วมันจัดซื้อจัดจ้างกันยังไงไม่รู้นะครับ ไป จัดวิธีพิเศษนะฮะจัดวิธีพิเศษไม่มีการประมูลแข่งขันกันอะไรกันนะครับ
6 พฤศจิกายนปี 67 เนี่ยนะคะมีการยื่นหนังสือไป 15 พฤศจิกายน ITD ยื่นอุทธรณ์อย่างเป็นทางการและ 19 พฤศจิกายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกหนังสือแตะเบรกว่าขอให้ทางกฟผ.หยุดโครงการนี้ไว้ก่อน ประเด็นที่ต้องตรวจสอบคือความโปร่งใสของการใช้วิธีพิเศษในการประมูลเหตุผลที่กฟผ.ไม่เลือกวิธีประมูลแบบเปิดเพราะอะไร การกำหนดคุณสมบัติผู้เข้าประมูลที่อาจเอื้อประโยชน์ความเชื่อมโยงระหว่างผู้มีอำนาจในการตัดสินใจกับบริษัทที่เข้าประมูลต่างๆนี่เป็นสิ่งที่เขามีการตั้งคำถามขึ้น
ต้องไปดูข้อเท็จจริงนะครับผมก็ยินดีนะครับอะไรที่ทำเพื่อประเทศชาติ แล้วมันจะทำให้ผลประโยชน์ตกแก่ประชาชน จะได้ ประหยัดงบประมาณอาจจะทำให้ค่าไฟฟ้าถูกขึ้นอย่างเงี้ยนะผมโอเคนะครับยินดีและเต็มใจนะครับท่านก็บอกว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงจะเซ็นแต่งตั้ง ให้ผมเป็นประธานตรวจสอบแต่ผมก็กราบเรียนท่านว่าถ้าตั้งผมแล้วเนี่ยอย่าให้ใครมาขอนะใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะฮะใครถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ นะฮะใครผิดก็ต้องรับกรรมไปนะครับ
เกิดอันใดขึ้นเอ่ยพี่ยา
ไอ้นั้นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะแต่ที่จะหนักกว่าอีกนี่เลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยฮะคุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคเนี่ยทำจดหมายตรงไปถึงผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รัฐมนตรีทำหนังสือตรงไปที่ผู้ว่าที่แก็บเลย
ไม่ผ่านบอร์ดครับไม่ผ่านบอร์ดครับส่งไปถึงผู้ว่าส่งไปด้วยยังไงครับบอกว่าพลโทดรเจรนัยวงศ์สะอาดซึ่งเป็นกรรมการกฟผ.เนี่ยนะมีหนังสือแนบสำเนาแจ้งว่าได้คัดค้านการอนุมัติการจัดจ้างเหมาขุดและก็ขนถ่านหินที่แม่เมาะด้วยในสัญญาเนี่ยโดยวิธีพิเศษในวงเงิน
ไม่ผ่านบอร์ดครับ
7,250 ล้านบาท และในการประชุมกลั่นกรองของคณะกรรมการเนี่ยมีการพูดคุยกันเรื่องนี้และต่อมาอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมีหนังสืออุทธรณ์ขอความเป็นธรรมจึงขอให้ระงับยับยั้ง
คำถามมี2-3คำถาม ดร.เจรนัยเนี่ยเป็นกรรมการทำไมเรื่องนี้ไม่ดีเบตกันในบอร์ดของอีแกอันนั้นหนึ่ง
นี่เอาแบบความให้หนึ่งกรรมการไปฟ้องพ่อครับ
ไม่นั่นหนึ่งก็อันที่สองเนี่ยรัฐมนตรีว่าการเนี่ยทำแบบนี้เหมาะไม่เหมาะถูกไม่ถูกที่ทาง
โอ้อันนี้